มากายเอาเพื่อนมึงเลยเพื่อนนี่
มา
กูเปิดละกูกดแล้วเพื่อนอ้าวเซิร์ฟเวอร์เป็นไรนี่
เอ้า กูก็กดแล้วนะ
เอ้ยรอแป๊บเพื่อน
เออเอาไว้ขัง
มันโหลดเกมอยู่เออนี่มา
เอาแม่งเริ่มละ
เกมเริ่มแล้วครับ ไอ้กายเกมเริ่มมาเพื่อน มา
เดี๋ยวนะ
ไม่มีปืนไหนจะเล่นแล้ว
ทำไมมาเกิดในบ้านเลย
ใช่ฮะอันนี้เป็น map ใหม่นะฮะเอ้ยโอ้โหแม่งยิงแต่ปืนบอม
เปลี่ยนโหมด เนี่ย
มันจะมีหมา
เออแม่งเท่เลยวะ เฮ้ย
นี่ยิงเลยฮะปืนนี้ดีว่ะ
หมาหมา เอ้ยเอาเนี่ย
แม่
love you เลย เฮ้ย
เอ้ยเพื่อน
เฮ้ยทำไมวิ่งเร็วจัง ทำไมอ้วนวิ่งเร็วเนี่ย
ใส่ปีกไง
เฮ้ย เอ้ย นี่
เอ้ยเอ้ยเพื่อนกูโดน
ออนออน ออน
ก็ต้องกระโดดก็ได้นะกายมันก็วิ่งช้าเหมือนเดิมแบบเพื่อนถึงนายกระโดดอ่ะ
เออ เอาเหรอ
ใช่เปล่า
ด่านนี้มันตีมอะไรวะเนี่ยแวมไพร์อะ
ไม่รู้เหมือนกันยุคสมัยเก่า
อุ้ยอุ้ยโอ้ย
<laughs> รอดไหมนะ
เอ้ย
มาเข้ากายกดตัว
มามา
F เพื่อนด้วยนะกายกดตัว F อ่ะ
ตัวเอฟ
ใช่กดตัว F อ่ะ
โอ้ยว่ะ Healing Factor จึบ
ใช่ กายครับคุณช่วยผมยิงหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
อืม ได้เดี๋ยวช่วยระเบิด
<laughs> อู้นี่มัน support จากระยะไกล
เอา เปลี่ยนโหมดไปได้แล้ววะ
กระสุนในหมดเพื่อน
กระสุนคุณหมดเอา
ปากกายเขาวงกตเขาวงกต
ร้อย อะไรประตูมิติ
ใช่
เอา
หาทางออกเอานะเพื่อนเฮ้ยกอง
เอา แล้วมันแยกกันด้วยเหรอวะ
หาทางออกให้เจอตอนนี้ข้าเจอทางออกแล้วอยู่นี่อยู่นี่
เอา เอาเงี้ยเจอแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อะไรวะนี่เขาวงกตเลยเออมันง่าย
ใช่ แม่งโคตรง่าย
เออ
<laughs> ถ้ายากเราก็จะบ่นว่ายากเกิน
เออ มุ่งหน้าต่ออะไรวะ
เฮ้ย มาเฮ้ยกายตรงนั้นมีกล่องเพื่อนยิงเลย
เนี่ยบอส รูปปั้นนะ อุ้ย
แข่งกันยิงเลยกายกล่องอยู่นั่นน่ะ
ได้ได้มันมีอะไร
มันยิงแล้วมันได้เวลอ่ะ ได้ที่กดเวล
อุ้ย
ไหวไหมเนี่ย
เฮ้ย
กายมาเติมกระสุนตรงนี้ได้นะ
หมา
เนี่ยเติมกระสุนตรงเนี้ย กดตัว E ค้าง นี่ ใส่กับบอสเลย
เฮ้ย
เอ้ยกายมันไปเล่นมึงแล้วเพื่อน
เอา บอสมาเล่นกู โอ้อุ้ยเอื้อ
เอ้ย เรียบร้อยน้องนานะแตก
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย กูตายได้เหรอเนี่ย
น้องนานะแตก เอ้ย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 มันจะตายแล้วกายมันจะตายแล้ว
เฮ้ย ไม่ยอมผมไม่ยอมผมไม่ยอม ผมจะรัด
มีแต่กูเก็บคนเดียวใช่ไหมเนี่ย <laughs> กายตรงนี้มีกล่องอ่ะมายิงก่อนกายตรงนี้มีกล่องกล่องเอาไหมเนี่ย
เฮ้ยเก็บเลย เดี๋ยวเราเอาเลยเอาเลย
กล่องอยู่เนี่ยอ่ะไม่เอาเหรออ่ะ เรียบร้อย
เออ ไม่จะเป็น
ไปอุ้ยไม่จำเป็นด้วย
มีอะไรวะ
ไปเจอบอสด้านต่อไปไปเพื่อน
เออมา ไอ้
มาละ ยิงเลยเพื่อน
อะ อะไรวะ หมาหมา
หมาป่า
เอ้ย
หมาไม่ธรรมดาหมาป่า
หมา เออ
เฮ้ย
เอ้ย
กายเพื่อนมึงขึ้นมาด
ระเบิดชอบเล่นระเบิด
ี
<chuckles> ชอบเล่นระเบิดนี่
โอ้โหเพื่อน
โอ้โห โอ้โหโอ้โหมันโดนมาละอืม
เฮ้ยไอตัวนี้มันปลาไอตัวนี้มันปลา
อะไรวะ ฮะ อันหมาป่าไม่ใช่ปลา
เฮ้ยมันปลาหอกอะไอตัวเมื่อกี้
ปลาที่ไหนหมาป่า
เอ้ยผม
เอ้ย <chuckles>
<laughs> คุณช่วยเอาแบบโหมดธรรมดามายิงได้ไหม
เอา
<laughs> มึงดูรายชื่อการฆ่าดิเพื่อน
<laughs>
<laughs>
ชอบสีสันนะ
โอ้กูขอให้กระสุน
โอ้ บูมบูม
ปืนบอมมึงหมด
บูมบูม
<laughs> ขอให้กระสุนปืนบอมมึงหมดเอ้ยกองยิงยิงยิงกายยิง
บูมบูม
เนี่ยกายตัวเนี้ยมันปลามันตายอะ
บูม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 เอ้ากระสุนหมด
ฮ่าฮ่าฮ่าในสุดกระสุนมึงก็หมดสักที
โอ้ ไม่ชอบหมวดนี้เลยเอาเฮ้ยให้กูโดดสูงยัง
เฮ้ยกายมึงเว้นโปอ่ะแย่ว่ะ
เนย หนังหมาหนังหมา
โอ้ไปด่าเขาหนังหมาแย่ว่ะ toxic player แย่จริง
อ่ะ
เฮ้ยมาวะราชาเฟีย
อุ้ยอุ้ยบอสมาเล่นกู ไอ้นี่อีกละ
ยิงมันเพื่อน
เอ้ย กลัวเหรอไอ้ขี้กลัว
<laughs>
เอาเฮ้ย
โอ้กายเพื่อนยิงบอสบ้างฮัลโหล
กระสุนหมด กระสุนหมด
มึงยิงบอสบ้างฮัลโหลเพื่อน
กระสุนหมด กระสุนหมด
นี่กำใจกูยิงคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
เอ้ย
โอ้กายเพื่อน
อยากให้อ้นโชว์บ้างไงเอื้อแตก
โอ้เออสมควรแตกเออ
เอ้ยเติมกระสุนแป๊บ
ไม่ให้เติมหรอกนี่
เอาไม่ทันละ โอ้ย
โอ้ใช้แต่บอมอะไรวะ
เอารอ
เอ้ย
โอ้ต้องใช้กระสุนโง่แล้ว
<laughs> ใช้กระสุนโง่ๆมันแรงกว่า
เอ้ย มาเฮ้ย
ตรงนี้มีไอ้พวกปลาที่มันจะปลาหอกอ่ะ
เปลี่ยนโหมดอีกแล้ว
ยิงก่อน
ปลาที่ไหนมาปลาเฮ้ย
เออกูรู้เพื่อนมันเป็นหมาป่าแต่ว่ามันปลาหอกไง
ปลากลัว ปลากลัวปลากลัวเอื้อ
นี่ โอ้กระจอกว่ะกายโอ้กระจอกว่ะ
อร่อยเลย โอ้กูอยากให้อ้นได้โชว์บ้างอะไรบ้าง
โอ้ <laughs> ผ่านปลากัวแค่นี้ไม่ได้โอ้อะไรเนี่ยกายกดตัว
เออ เอาแล้วมันเกิดไงนะ
H เพื่อน
เอามาเกิดไกลเลยโอ้
โอ้อะไรเนี่ยคุณผ่านปลากั้วแค่นี้ไม่ได้โอ้แย่จริงแย่จริงไม่สมกับเป็นคนที่เล่น Far Cry 3จบเลยโอ้เล่น
อืม
Far Cry ได้ไงเนี่ยเล่น
โอ้ผมกลัว
Far Cry ไปได้ไงเนี่ย
ผมกลัวคุณอ้นไม่มีบทไงเอา
เฮ้ยผมบทเยอะแล้วตั้งแต่เริ่มเกมอ่ะผมบทโคตรเยอะเลย
ทำไมกูวิ่งไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเพื่อน
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้กูมาอยู่ตรงบอสแล้วนะ
ยังวะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหหนักใจหนักใจกับเพื่อนร่วมทีมเอ้ยบอสเกิดแล้วบอสเกิดแล้วบอสเกิดแล้ว
มัน มันเป็นแผนไม่ต้องให้โดดนะ
อ๋อเอาเชี่ยแล้วกูปาแฟดอัดตัวเองทำไมเนี่ยเรียบร้อยไกลคุณติดพิษฮะ
จำไว้เอ้าอะไรเนี่ย รอรอให้เอา มีหนึ่งกับสอง
คุณติดพิษฮะ
เอา
เรียบร้อยคุณได้ใช้แต่มีดแล้วคุณเป็นอมตะด้วยคุณวิ่งไปหาพวกมันได้เลยฮะคุณเป็นอมตะ
เอามีแต่มีด
รอให้ผมรอให้ผมคุณเป็นอมตะน่ะ
เออ
กายอยู่นิ่งเลยก็ได้มึงเป็นอมตะเพื่อน
เออเดี๋ยว กูตีไม่ได้
มึงเป็นอมตะมึงได้ใช้แต่มีดเพื่อน
เอาเหรอ
ใช่
เอาแล้วคือกูจะคืนยังไงวะ
มึงติดพิษไง ก็มันคืนไม่ได้อ่ะมึงติดพิษแล้วอ่ะเพื่อน
เอา
ไอ้ไกด์ล่อมันไปไกลๆกูเพื่อน
ได้ปืนบอมไม่ได้
ใช่มึงใช้ไม่ได้มึงใช้ได้แต่มีดทอง
ไอ้ เอื้อ
ล่อมันไปไกลๆไกลล่อมันไปไกลๆอย่าให้มันใกล้กูเพื่อน
มีโง่ เฮ้ยใครมาขายหอมเดี๋ยวนี้
นี่กูยิงมันอยู่
<laughs> มิซึโนะโกคิว
มันไม่ตายวะ มันไม่ตายวะ
มิซึโนะโกคิวโอ้ย
เลือดเหลือ 4%แป๊บนึงกาย เรียบร้อยแตก
โดนโดนโดน
ทางนี้ทางนี้กายทางนี้ทางนี้ทางนี้
จบยัง จบแล้วจ้ะ
เชียปีกมึงแม่งยังอยู่
เออ
นี่
รีบขึ้นบันไดอะไร
รออีก5 วิเพื่อน
อ๋อ บันไดยก
ใช่
ถ้ากูโดดออกไปเป็นไง
เอ้ยอย่าไกล
<laughs> เออ
<laughs> โอ้เสียเวลาเพื่อนมึงจะต้องเป็นตัวแท้งให้กูในบอสเว้ย
อืม โอ้ ไม่อยากใช้ปราณ
ไปแท้งซะไกลอย่าพูดมาก
กลับคืนหมดนะ
กลับไปได้เพื่อน
ได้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 
มึงติดพิษแล้วไปแท้งซะนี่คือคำสั่งผมคือ commander
โอ้
<laughs> เรียกสั้นๆว่าผู้นำ
ได้คอมมานเดอร์
<laughs> ใช่ครับผมเรียกสั้นๆว่าผู้นำฮะ <laughs> เดี๋ยวไปเติมกระสุนก่อน
เดี๋ยวนะเฮ้ยผมเติมดาบก่อน
เอ้ยมันเติม <laughs> ดาบมันไม่ต้องเติมกายโอ้
เติมดาบ
Jesus อาการหนักแล้ว
มาแล้ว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  มาแล้วได้ได้เลย
เพื่อนกูอาการหนักแล้วโอ
เดี๋ยวกูแทงให้เดี๋ยวกูแทงให้
้ย แทงก็มาอยู่ใกล้กูทำไมเขืออะไรวะเฮ้ยไปฆ่ามันด
ไม่ตาย มาเลยทุกคนมาเลยี
กายเพื่อนมึงเอามีดไปฟันมันนี่ไงบอสมาแล้วบอสมาแล้วกายเอามีดไปฟันมัน
ได้ได้ นี่นี่ ไอ้กูฟันไม่เข้าเลยวะ
ฟันเข้ามึงต้องวิ่งไปแบบทะลุบอสเลยอะทะลุตัวบอสอะ
บอสหนังหมา
เอื้อกูแตก กายบอมันมึงยืนนิ่งๆเลยมึงยืนนิ่งๆเลยเพื่อนเอ้ยลืมไปอันนี้มันเป็นแฟลช
เอ้ยอะไรเนี่ย
กายยืนนิ่งๆเลยเพื่อน
เอ้าอุ้ยตาขาวเลย
เออกายไอ้มันล่อมึงสิไม่ใช่ล่อกู
อะไรเนี่ยนี่คือคนที่เล่น
โอ้หนักใจ
Battlefield จบได้ยังไงเนี่ย
โอ้ย
<laughs>
โอ้ไม่นะบูม
บูมบูม
โอ้กายเพื่อนมึงทำตัวมีประโยชน์หน่อย
<laughs>
มึงไม่ล่อบอสมาเพื่อน
เออเออ ลุยเลยหลังมา
อย่าให้มันล่อกู มึงล่อแต่ monster ตัวเล็กแกเพื่อน
ดีมากโคจิ
โอ้โหโคจิด้วยมึงตั้งชื่อมันตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย
กัดมันกัดมัน
เอ้ย เลือดมันเหลือ40อ่ะโอ้โห
นิดนึงนิดนึง
30เออกูแตก
เอือเอืออะไรเนี่ยนี่คือคนที่เล่นฮามสวิตเฮมจบได้ไง
นี่เคลียร์ไอ้รอบตัวมันก่อนเอ้ยแม่งเป็นเอ้ยเพื่อนมึงฟันไอ้ตัวรอบมึงหน่อยก็ดี
เอือ เออเออ ตีไม่โดนเลยวะ ตีไม่โดนเลย
ไม่เพราะนายมันนูบไงล่ะ
โอ้ยเหยียดเหยียดเหยียดโอ
เหยียดครับเหยียดเห้ยียดเหยียดเอ้ยมันเรียกอีกแล้ว
เออเราไม่ได้เราไม่ได้ เราไม่ได้เราไม่ได้
เลือดมันเหลือ20 แล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
อะไรไม่ได้ทำไมมัน
ทุลักทุเลมากเลยกายเล่นกับมึงเนี่ย
มันกูรวมกันเป็นหนึ่ง
กายกูทุลักทุเลมากเพื่อน
เออ กูรวมร่างกับหมาไปแล้วตอนนี้
เออมึงร่วมร่างกับมันไปเพื่อน
อืมอืมอืม
โอ้โหไกลเพื่อนเอาล่อมันไว้ล่อมันไว้
อืมอืมอืม
โอ้โหมา เอาเลย
อะไรวะเนี่ยเก็บของกัน
เลือดมันเหลืออยู่นี่กี่เปอร์เซ็นต์นะ
แป๊บนึงอ้นเติมดาบก่อน
แม็กเดียวแม็กเดียว
reload ดาบก่อน
เติมทำมะเขืออะไรเพื่อนดาบมึงไม่ต้องเติมอุ้ย
นี่นี่
โอ้โหโอ้โห
นี่ฟันไม่โดน <chuckles> ฟันไม่โดน
เอาให้มันโดนหน่อยดิกาย
โอ้มันเยอะมันเยอะมันเยอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยหนักชิบหายเลย กูจะแตกแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
เออ
เอื้อ
เรียบร้อย
ร้อย
โอ้โคตรปุยปุรำเลยเล่นกับมึงเนี่ยกาย
ไปยิบไปยำ
ใช่ปุยปุรำปุยปุยำ เย
เอาอะไรเนี่ย่
บอสหมาป่าแตกฮะ
ร้อยฮะ
ใช่ครับไอ้กายตายแล้วนะฮะโอ้ดีใจจริงๆอ้าวไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
นี่คือสภาพของอ้วนที่โดนผมจัดการ <chuckles> แล้วผมก็เดินเข้าประตูมิติไป
มีเหลืองอะ มีเหลืองอะเฮ้ย
โอ้ยไอ้นี่อีกแล้ว
ไอ้เชี่ย
ฉากนี้แหละ
แช่น้ำพุเอา EXP นะฮะตอนนี้
ฉากเหลือง
เฮ้ยไอ้ตอนนี้ผมจำได้มันจะเป็นเปียโนแล้วผมจำไม่ผิดนะ
โอ้
เออนี่ไง
ถอดชุดว่ายน้ำด้วยเนี่ย
โอ้คุณติดเวทคุณติดเวทรับไม่ได้
<chuckles>
โอ
service คนดูกัน
้
มัน F5 ได้ไหมเนี่ยมองหน้าตัวเอง
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ แต่คุณ
service กัน service
หมุนมุมกล้องตัวเองได้นะ
เอาเหรอ
<laughs> หมุนได้ไหม
เนี่ยวะเห็นได้เลย
อ๋อของคุณหมุนไม่ได้เหรอเอ้ยนี่คุณก็หมุนอยู่นะ
หมุนไม่ได้ มันไม่เห็นอ่ะ
โอ้โอ้โอ้โรคจิตว่ะโรคจิตว่ะ
ไม่เห็นนม <chuckles>
กาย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 
กูไม่เท่ากูล็อกเออ
กายกายกายอย่าในกะ
คนเขาชอบผู้ชายนะเลยเล่นผู้ชาย
อย่าในกะอย่าในกะทุย
โอ้ เอาแต่อะไรแบบนี้
เฮ้ย ตรงนั้นมันมีเปียโนอ่ะไปเล่นเปล่าไปเล่นเปล่า เป็นเปล่าเป็นเปล่าเป็นเปล่า
แต่รู้สึกมันจบเร็วจังวะ
ไม่เร็วเลยอันนี้ถือว่าช้ามากกาย
อะไรเนี่ย
<laughs> มึงเป็นสีฟ้า
โอ้ยทำตามอ่ะ
เออ เอ้ย
จะดูยังไงวะ
มา
ดูโคตรยากเลย
กูเป็นสีแดงไงมึงเป็นสีฟ้าเพื่อน
อ๋อมันเรียงตามด้านบนใช่ไหม
ใช่ ลองป่ะลองป่ะ
เรา
เดี๋ยวกูเริ่มก่อนนะกูเดินหน้า2
เออไปก่อนดิ
ครั้ง 1 2เอ้ยเชี่ยแม่งกด S
หนึ่ง
เยอะเกินไป
สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า
อันนี้ ต่อไปของกูใช่ไหม1 2 3 4
เพลงอะไรวะ
5 5
เตือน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 เตือ่นเตือนเตือน
ไม เก็ตว่ะเพื่อนมันเพลงอะไรไม่รู้ว่ะ
เตือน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 คิดมั่นมั้ง
กายเพื่อนไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยวของมึงอะขึ้นอ่ะ ขึ้นอ่ะ
เนี่ย เพลงเกี่ยวกับคริสต์มาสแน่เลยเตือนเตือน
น่าจะใช่ฮะ
มันคุ้นๆอยู่ หรือว่าซื้อยาคู
หรือเดี๋ยวคนละเพลงอะกาย เฮ้ยของกายแบบของมึงอะขึ้น
ซื้อยาคู นาเลรู
กูว่าไม่ใช่อะนะเพื่อน ว้าว <laughs> ลองใหม่อีกรอบ
เออเราจะทำตามสัญญา
เดี๋ยว
ขอ
คนละเพลงอะคนละเพลงอะกูไม่หานนะเพื่อนกูไม่หานนะกูไปอะคนละเพลงอะคนละเพลงอะ
<chuckles> ก็ออกไปนี่เป็นไงวะเออ
<laughs> ไหน มันก็เป็นแค่แมปประกอบแบบเพื่อนเป็นแค่ฉาก
โอ้นึกว่าไซเบอร์พัง
เฮ้ย โอ้ Cyberpunk อะไร Cyberpunk ไม่ขนาดนี้หรอก
<laughs>
Cyberpunk ต้อง FPS drop เยอะกว่านี้ นี่ไง
โอ้ คนที่เหมือนเลย
ปกติเขามายืนแช่เอา EXP กันนะพวกเราแม่งเดินสำรวจที่อะไรกันก็ไม่รู้
อีกพีอะไรไม่ต้องการแค่นี้ก็โหดละ
เฮ้ยโอ
อืม้
โหดโหดโหดแต่ยิงคนอื่นไม่ได้เนี่ยนะ what the fuck
ผมให้คุณอ้นโชว์เต็มที่คลิปนี้เออ้
โอ กูไม่อยากกดแท็บดูสกอร์ตัวเองว่ะ
เออ
กูไม่อยากกดแท็บดูสกอร์ตัวเองว่ะสกอร์มึงนำเฉยๆนะแต่ดูการฆ่าดิโอ้
อืม ใช่ไงผมไม่ให้คุณอ้นโชว์คลิปนี้เออ้
รู้ โอ แย่งจริงแย่งจริง
เยี่ยมจริง
โอ้บูมบูมบูมห่วยแตกว่ะ
อ่า แล้วเราจะทำไงต่อเนี่ย
เราทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากรอ3
อ่านหมดเลยใช่ไหม
นาทีให้มันจบเวลาครับระหว่างนี้เราก็ยืนแช่น้ำพุแล้วก็ให้
อ๋อ
XP มันขึ้นฮะ คุณมึงช่วยหยุดเดินไปมาได้ไหมฮะเวียนหัวเจ้าหาย
อะไร <laughs> อะไรเรื่องของผม
<laughs> เวียนหัวเจ้าหาย เรื่องมากอะเฮ้ยเรื่องมากอะเฮ้ยนี่เดินก็ผิดครับคุณกายเดินก็ผิดฮะ
เออ เดินยังผิด อืม เล่นเกมอะไรอีกไหมเนี่ย
น่าจะไม่มีแล้วนะฮะหมดแค่นี้ไปฮะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับผมคุณกายเมย์จะพูดไหมฮะ
มี
ว่า
ไม่มี
เอ้ากวนต่อ โอเคครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมก็ขอลาก่อนนะฮะลาไปก่อนบ๊ายบาย
จบเถอะ